สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะไปแนะแนวสัญจรกันที่โรงเรียน
วัดพืชอุดม
วันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปดูกันฮะ ตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่โรงเรียนวัดพืชอุดมแล้วนะครับ แต่ก่อนลงรถเราอย่าลืม ใส่อาวุธใส่แมสครับผม นี่นะฮะเราได้มาแนะแนวโรงเรียนวัด
พืชอุดม
พืชอุดมเรียบร้อยแล้วนะฮะเราจะกลับบ้านแล้ว